พวกผมทำอะไรคุณพวกผมทำอะไรคุณตอบมาตอบผม
ไป
ตอบผมพวกผมทำอะไรคุณ ไปทุกคน ไปหาหมอก่อน เข้าแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ อะไรวะ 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 เอ้า อะไรอะ คืออะไรวะ แค่นี้เปิดไซเรนไล่ละ ถอยหลังหาด้วย
ดับเครื่องไอ้หนุ่มดับเครื่อง
เรื่องอะไร
ขับรถเร็วเกินกำหนด
เร็วอะไร เพิ่งออกตัวเร็วแล้วเหรอ
เร็วแล้วเมื่อกี้เนี่ย
แค่นี้เนี่ยนะ แล้วแค่ขับรถเร็วมาขนาดนี้เหรอ
เป็นฮู้ดสีดำครับผม ก็เลยคือทีมโค้ชซิ ไป
มายืนอยู่ข้างหลังนี่แหละ
นี่หนุ่ม
สวัสดี
ถึงแม้เมื่อกี้ผม ได้รับว่าคุณสวมหน้ากากอะเมื่อกี้เนี่ย
อ่าฮะ
แล้วก็ได้ขับรถความเร็วสูงด้วยเมื่อกี้ในตอนออกตัวมาจากเดือดร้อนนะ
ผมออกตัวจากเดือดร้อนอะไรผมเพิ่งออกจากแยกไฟแดงเนี่ย
จริงเปล่า
อ่า
ถ้างั้นเดี๋ยว
จะยัดข้อหาว่างั้น
ขออนุญาต ไม่ได้เข้าหา
อ้าวแล้วคุณพูดวกไปวนมาเมื่อกี้พูดหน้ากากเดี๋ยวก็ความเร็วแล้วงั้นคุณเปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะ
นี่ไงก็จะมาตัดเรื่องความเร็วนี่ไง
ก็ผมไม่ได้ขับเร็วผมเพิ่งออกมา40 47เพิ่งออกตัวมาคุณกดไซเรนเรียกผมละ
ก็เมื่อกี้ตำรวจเจเขาจะเรียกเองนะให้หยุดข้างทางแต่เองไม่ยอมหยุดเนี่ย
หยุดอะไรนะ
ให้เข้าข้างทางนะเขาบอกอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ตอนแรกผมจอดอยู่ใช่ไหมพอผมขับเลยรถตำรวจมานิดนึงคุณกดเรียกผมแล้ว
ใช่เมื่อกี้นี้ผมก็พยายามจะหยุดคุณ
แล้วก็มา 3-4คัน
แต่คุณไม่หยุดเมื่อกี้นะ
อ่ะผมก็มาหยุดป่ะมาหยุดตรงนี้ป่ะ เลยมาแค่นิดเดียวเอง
ใช่หมายถึงเมื่อกี้ไม่หยุดตั้งแต่ขวาเมื่อกี้เนี่ย
อ้าวผมไม่รู้ว่าเรียกผมนี่แล้วอยู่ดีก็มา3-4คัน เพื่อคืออะไร
โอเคงั้นก็ผมก็ขออนุญาตค้นตัวหน่อยแล้วกันไม่น่ามีอะไรมากหรอก
อ่ะค้นดิ
ได้ หันหน้าไปทางนั้น ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำการค้นตัวไม่มีอะไรต้องสงสัยครับผมกรีนครับ โอเคเดี๋ยวผมปรับแค่ไอความเร็วก็พอละไม่มีอะไรละ250เอง
หาเรื่องเหรอ
มันก็เป็นหน้าที่ ไม่อยากอะไรหรอก
หน้าที่อะไรครับ
อืมก็เขาบอกว่าคุณขับด้วยรถความเร็วสูงไงแต่ไม่ความสูงเนี่ย
หน้าที่อะไรครับ ใครบอกอะครับแล้วคุณใช้เครื่องวัดปะครับ
ต้องบอกคนที่ตามมานะ
อ้าว คุณใช้เครื่องวัดปะครับ
ก็ใช้นะผมใช้
อ้าวอย่างนั้นอย่างนี้ก็ใช้ยัดข้อหานี่คุณบอกว่ามีคนบอกมาคุณได้เป็นคนวัดเองเปล่าแล้วคุณมาเขียนใบสั่งให้ผมอะถ้าคุณเป็นคนวัดเองแล้วเขียนใบสั่งให้ผมอันนี้ผมยอมรับ
อืมไม่คือเขาบอกว่าคุณนะขับรถมาจากเดอะลอส
อ้าวใครบอกอะครับ
ตำรวจที่นั่งเฝ้าอยู่หน้าเดอะลอสนั่นแหละ
อ่า ใครบอกอะครับเอาเรียกคนนั้นมาก็ได้ผมจะได้ให้คนนั้นมาเขียนใบสั่งให้ผม งั้นผมไม่รับ คุณเป็นคนวัดเองเปล่า
อืมผมเหรอ ผมก็ไม่ใช่คนวัดหรอกแต่เขาบอกให้มาทำนะเพราะว่าคุณขับรถเกินเร็วความเต็มเนี่ย
อ้าวอ้าวให้ คนวัดมาทำดิครับ
คนวัดเขาเป็นจอร์จนะ
อ้าวก็ให้คนที่เขาวัดความเร็วมาทำสิครับ
เขาไม่รับ area patrol เขาไม่รับทำหน้าที่อย่างนี้
คืออะไรครับอ้าวเขาไม่ได้ใช่หน้าที่นี้แล้วเขาจะมาทำทำไมครับจะให้คุณมาทำทำไม
เขาจอร์จ ก็ให้ผมมาทำอยู่แล้ว
คุณมีหลักฐานเปล่าหลักฐาน
อืม
คุณมีหลักฐานเปล่า
หลักฐานเหรอ
ไม่ใช่คำพูดปากต่อปากผมขอหลักฐานจากที่คุณวัดอะ เพราะผมมั่นใจว่าผมไม่ได้ขับเร็วแล้วคุณจะมาเขียนใบสั่งอย่างนี้ใส่ผมไม่ได้
ฐานของผม
อย่างนั้นผมก็เสียตังค์ฟรีดิเพราะผมไม่ได้เป็นคนขับเร็วอะจากสายตาอาจจะดูว่าเร็วแต่ผมดูเข็มไมล์ของผมมันไม่ได้เกินเลย
อืมไม่ได้เกินเลย โอเคแล้วเมื่อกี้ที่เข้าไปออกมาจากเดอะร้อนนี่คือไปคุยอะไรกันหรือเปล่า
อ้าวก็ผมทำงานอยู่ที่อู่นั้น
อ๋อทำงานที่อู่นั่นเหรอ ตะกี้รู้สึกว่ามีกลุ่มของวอริเออร์ด้วยนี่ใช่ไหมเสื้อกั๊กแดงนะ
ทำไมครับ
เปล่าพอดีแค่สงสัยคุยอะไรกันหรือเปล่า พอดีเขาว่ามีชายสวมหน้ากากอยู่ในด้วยบอกว่าเป็นชายฮุดดำนะก็มีแต่คุณตอนเนี้ย
อ่าก็ผมก็ใส่หน้ากาก ผมเป็นคนใส่หน้ากากเองอะอยู่ที่นั่น
อ๋อเมื่อกี้ใส่หน้ากากคุยอะไรกันนะถ้าไม่บอกไม่เป็นไร
ก็คุยบอกว่าผมจะไปโรงพยาบาล
อืม
คือคุยอะไรกันไม่ได้เลยใช่ไหมคุณต้องรู้ทุกเรื่องใช่ไหมครับ
ไม่มันสวมหน้ากากมันน่าสงสัยไงบางทีมันน่าสงสัยงั้น
เอาสงสัยคุณก็เข้าไปถามนี่
โอ้ใครจะกล้าไปถามล่ะใส่หน้ากากก็ต้องเตรียมแล้วอะ
อ้าว ที่อยู่คนเดียวแล้วมากล้า
เพื่อความแน่ใจนะจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่ะถ้างั้นผมก็ ไม่มีอะไรมากงั้นก็ตักเตือนไว้ก่อนแล้วกันเอาตอนนั้นก็อย่าขับรถเร็วแล้วกันเนาะผมไม่ปรับแล้วกันรอบเนี้ย โอเคไหม
ก็ผมไม่ได้ขับเร็วอยู่แล้วนี่
เอาน่ะ คนอื่นมันบอกขับก็จ้างมันแล้วกัน
อ้าว คุณบอกว่าคนอื่นได้ไง
หรือจะเอาอะ ก็คนอื่นเขาเมื่อกี้คนอื่นบอกไง
คุณต้องมีหลักฐานดิถ้ามีหลักฐานผมก็ยอมรับ เพราะว่าผมดูของผมมันไม่ได้เกินแล้วคุณมาบอกว่าผมขับเร็วแล้วคุณจะเขียนใบสั่งให้ผมผมก็ต้องโวยวาย
อ่าก็ตามนะ
ใช่ไหมเพราะผมไม่ได้ทำผิดไงแล้วคุณก็บอกว่าเดี๋ยวจะเขียนใบสั่งให้ผมข้อหาผมขับรถเร็วแล้วพอผมถามหาหลักฐาน คุณมีหลักฐานให้ผมหรือเปล่าใช่ไหม
ก็ทางจอร์จเขาไม่ได้เป็นคนอย่างนี้
ผมไม่ผิดนะที่ผมจะเรียกร้อง เพราะถ้าคุณเป็นคนวัดแล้วคุณบอกว่าผมขับรถเร็วอ่ะโอเคผมผิดจริงเพราะผมเพิ่งจอดแล้วขับออกมาคุณเรียกผมแล้วบอกว่าผมขับรถเร็ว แล้วคุณก็วนมาเรื่องหน้ากากอ่ะคุณจะเอาข้อหาไหนกันแน่ครับ
ก็ไม่ต้องเอาข้อหาอะไรเลยแล้วตอนเนี้ยก็คือผมแค่ตักเตือนดูเฉยๆ
อืมใช่ ตอนแรกคุณจะเขียนมาทางผมผมก็ไม่เข้าใจไง
เขาว่าคือเจ้าหน้าที่เขาดูว่าคุณแบบคุยอะไรกันหรือว่ามีการแลกของอะไรกันไง
แลกของเรื่องแลกของอะไรครับ
เอาแบบไม่คือเจ้าหน้าที่เห็นแบบคุยกันเลยมันน่าสงสัย
อ๋อคือจะคุยกันไม่ได้เลยคือคนคุยกันต้องแลกของต้องมีทำอะไรที่ผิดกฎหมายล่ะครับ
คุยกันได้แต่ทำไมต้องใส่หน้ากากด้วย
ฮะ
คุยกันได้ทำไมต้องใส่หน้ากากด้วย
แล้วผมใส่ไม่ได้ใช่ไหมครับผมอยากใส่หน้ากากไม่ได้ใช่ไหมครับ
อืมหน้ากากมันปกปิดใบหน้ามันก็สงสัยแล้วนะพ่อคุณ
ฮะอะไรนะ
หน้ากากมันก็ปกปิดใบหน้าแล้วอ่ะ
แล้วผมใส่แล้วผมถอดว่ะ
มันก็ถอดนะ
อ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ก็ไม่มีอะไรไง
คือ
อ่าตอนนั้นดีกว่าผมว่า
การใส่หน้ากากแล้วมันต้องแบบมีอะไรใช่ไหมครับ แล้วเมื่อกี้คุณก็จะเขียนใบสั่งให้แล้วบอกอ้าวผมขับรถเร็วผมแค่ถามว่าแบบผมอยากกระจ่างครับคุณเจ้าหน้าที่
อืม อะไรนะคุณสัน อืม
ผมอยากกระจ่าง คือคุณต้องการอะไรจากผมกันแน่คุณก็พูดมาเลย
อืม ก็ไม่มีแล้วก็จะตักเตือนนี่ไง
จริงเปล่า คุณแบบคุณพูดอ้าวอยู่ดีจะมายัดใบสั่งกับผมคุณพูดวนไปวนมาแล้วจะมายัดใบสั่งใส่ผมอะไรกันครับ
อ้าวหรือจะเอาใบสั่งอะ ก็จะตักเตือนนี่ไงก็ตักเตือนก็จะจบไปแล้วนี่ไง
อ๋อ
ถ้าเป็นเควินนี่ผมว่าเควินเอาเรื่องใหญ่แล้วเนี่ย
อ๋อเหรอครับ
อ้าวจริงเควินบอกว่ารับนอนแล้วจังหวะเนี้ย
อ๋อลากสานอไปเรื่องอะไรครับแบบไม่มีเหตุผลนะครับอยากจะทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ยครับเพราะเป็นเจ้าหน้าที่
ใครคำสั่งเจ้าหน้าที่ไงประมาณนั้นนะ
แค่เป็นเจ้าหน้าที่สามารถทำอะไรกับประชาชนก็ได้ใช่ไหมครับ
มันก็แล้วแต่คนนะเนาะ
ผมก็ไม่เข้าใจเราต้องแล้วแต่คน
มันเถอะ
ผมงงกับคุณแล้วครับเนี่ย
อ่ะโอเค ก็ไม่ต้องงงหรอกมันก็อย่างนี้แหละ
คุณเจ้าหน้าที่ officer ครับช่วยไขข้อความกระจ่างให้ผมหน่อยผมไม่เข้าใจอ่ะ
ผมก็บอกไปหมดแล้ว
คุณพูดวกไปวนมาผมยังไม่ได้สิ่งที่ผมต้องการเลย
อ่ะจะถามอะไรมาจะถามอะไรบอก
ผมถามไปแล้วว่าเออคุณจะเรียกผมเรื่องอะไร คุณจะบอกผมอะไรกันแน่ตอนแรกคุณบอกว่าเรื่องผมขับเร็วแล้วก็มาเรื่องหน้ากากพอผมบอกผมไม่ได้ขับเร็วอ่า
อ่ะ สรุป สรุปอ่ะเดี๋ยวฟัง อ่ะเดี๋ยวผมจะสรุปแล้วอ่ะ
ครับผม
ตอนนี้คือผมน่ะได้รับคำสั่งว่ามีรถคันหนึ่ง ให้ขับความเร็วสูงใช่ไหม
อ่าฮะ
อ่ะทีนี้เขาได้ทำการตามคุณมาก็คือว่าจะ traffic stop รถคุณแต่ตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะตรงสี่แยก เหมือนคุณไม่รู้ตัวว่ามีการเรียกตัวใช่ไหม
อ่าฮะ อ่า
อ่ะทีนี้ตำรวจเขาก็เปิดไซเรนเปิดอะไรแบบเรียกว่า
ใช่
ตะโกนด้วยนะตะโกนจากโทรโข่งด้วยว่า
อ่าฮะ อ่า
ดับเครื่องยนต์ชิดขวา
อ่าฮะ
สามสี่รอบแล้วแต่ไม่รู้ว่าคุณได้ยินหรือเปล่านะ
ผมไม่เห็นได้ยินเลยถ้าผมได้ยินผมก็จอดผมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อยู่แล้ว
อืม โอเคคุณก็มาจอดตรงนี้ก็
ใช่แล้วมาถึงแบบที่ผมโมโหเมื่อกี้นะผมอยู่ดีคุณมาจะมายัดข้อหาเลยจะเขียนใบสั่งให้ผมเลยนะผมถึงโมโห
อ่า
คุณแบบไม่อธิบายอะไรเลย
ซานจอร์จ แต่ทางจอร์จเขาเป็นคนบอกมาว่าขับรถด้วยความเร็วไงผมก็ไม่รู้ว่าความเร็วเท่าไหร่แต่เขาบอกว่าความเร็วอ่ะก็เกิน 50อ่ะ
อ้าวทำไมไม่ให้คนที่ขับตามผมมาเขียนใบสั่งให้ผมอะมันจะได้แบบรู้เรื่องกันไปเลยให้แบบให้คนอื่นมาทำแทนทำไมแบบนี้มันก็คุยกันไม่รู้เรื่องจริงป่ะครับ
ทาง ทางจอร์จเขาไม่รับเรื่องทำพวก traffic stop รถอย่างนี้อยู่แล้วต้องให้เดฟาโทเป็นคนจัดการน่ะ
อ้าวแล้วบอกตอนแรกเขา traffic เขาตามมาจะ traffic stop รถผมไม่ใช่เหรอ
เขา traffic ให้แต่เขาไม่ทำการเขียนใบสั่งหรือ
อ้าว
ให้ทำเรื่องกฎหมายนี้ให้
แล้วเมื่อกี้คุณบอกว่าเขาไม่ทำการ traffic stop รถแล้ว อะไรของคุณนะครับเนี่ยผมงงไปหมดแล้ว
ไม่เขาจะไม่ทำการคุยไอ้เรื่องว่าไงล่ะ ลงมาคุยเรื่องอันนี้ด้วยจะให้เอเลียเป็นคนจัดการเอเลียปาโทอ่ะ
อ้าว ถ้าคนไหนเป็นคนตามคนนั้นก็ต้องทำเรื่องถูกไหมครับมันมีส่งต่อแบบนี้ด้วยเหรอ
อืมมี
ผมงงมากเลยการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ก็ตอนนี้มีเรปาโทมีจอร์จจอร์จก็ถ้าเกิดเห็นรถด้วยขับด้วยความเร็วสูง
อ๋อ
เขาก็จะบอก
หรือต้องการอะไรจากขับผมหรือเปล่า
ไม่ต้องไม่มีแล้วก็จะจบแล้วเนี่ย
อืม ต้องการอะไรก็พูดเลยก็ได้นะครับ
ไม่มีแล้ว ดังนั้นก็ขับรถดีๆนะ
อืมด้อมด้อมมองมองๆอยู่อู่แท็กซี่เนี่ยครับ ไม่รู้ไปทำอะไรกัน
โอเค อืมอะไรนะ
ไม่มีอะไรครับผมขอตัวไปหาหมอผมไม่ไหวแล้วปวดท้อง
อ่ะโอเค
โชคดีครับ
ครับผ ม
Have a good day นะครับ
เช่นกันครับ
โดนอีกอะนะแก๊งนั้นก็โดนเนี่ย โดนเรียกทุกคนเลย
มากับคุณมาเนี่ย
ก็เห็นอยู่ว่าผมขับมาคนเดียว
ถ้างั้นช่วยออกจากพื้นที่ก่อนนะ
Axel แลน
นี่เพื่อนผม
ก็ผมขอให้เขาออกก่อนนะเพื่อความ
เจอกันที่โรง
โอเค
เอ้ย
พยาบาลหน่อยดิ
งั้น
ออกก่อนนะออกก่อน
เอางี้
เจอกันที่โรงพยาบาล
ถ้าเพื่อนผมจะออกเจ้าหน้าที่ก็ต้องอยู่กับผมแค่คนเดียว
เมื่อกี้ฉันก็โดนเหมือนกันพวกสามสี่คันไม่รู้มีปัญหาอะไรกับขับแล้วเปล่าฉันว่าน่าจะมีปัญหาอะไรกับขับเราอะพวก
เอ้ย นี่คือคำสั่งไม่ใช่คำขอ
อ๋อคำขอ
ตอนเนี้ยเดี๋ยวอีกสักพักเขาจะจูงเราไปแล้วเว้ยพวก
คำสั่งเหรอ
เออไม่รู้อะไรเขาไปด้อมด้อมมองมองๆอยู่
อ๋อชักปืนซะด้วยว่ะกลัวจังเลยว่ะ
เออ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับคุณพูดอะไรผมไม่ค่อยได้ยิน
ออกไป
ผมไม่ค่อยได้ยินเสียงคุณอู้มากเลยมาพูดใกล้ๆหน่อยครับ มาพูดใกล้ๆหน่อยครับ
อืมมาพูดใกล้ๆมือหน่อยมา
เออ
อ้าวทำอะไรวะน่ะ
อะไรวะ แลนปะ
ไม่รถฉันจอดอยู่ฝั่งโน้นนะพวก
ไม่ เมื่อกี้ฉันเพิ่งขับออกมาจากลอสเว้ย เมื่อกี้ฉันขับออกมาจากลอส
เอาละ
พวกบอกว่าเรียกฉันบอกฉันขับรถเร็วฉันถามว่าใครวัดพวกบอกว่ามีคนฝากบอกมาเขาไม่เรียก traffic stop ฝากบอกมาให้เขียนใบสั่งให้อยู่ดีจะยัดข้อหาบอกฉันเพิ่งขับรถออกมา
ฟังนะ
อะไรก็ไม่รู้หลายรอบละ
ผม officer หน่วยปิดครับ
เฮ้ยอะไรของพวกนายวะ
ก็ได้รับแจ้งว่ามีความเร็วเกินกำหนด ขออนุญาตเช็ค ID นะครับ ควร ความร่วมมือด้วย เสื้อแดงคุกเข่าลงไป
อะไรของพวกแกวะ
เอาไม่เข้าไปใส่กุญแจมือเข้าไว้
เฮ้ยผมทำอะไรผิดอ่ะใส่กุญแจมืออ่ะเฮ้ยผมไม่ยอมนะ
ผมจะแจ้งนะตามโปรโตคอลเรามีสิทธิ์ที่ใส่กุญแจมือคุณเพื่อป้องกันการทำร้ายของเจ้าที่ถ้าคุณให้ความร่วมมือแป๊บนึงก็จะได้ไปแล้ว
ทำร้ายบ้า ทำร้ายบ้าอะไรของพวกนายวะ
เวนะอะไรของพวกแกวะ
ฉันอยู่เฉยๆพวกนายทำร้ายบ้าอะไรพวกนายวะ
เฮ้ย
ไปเดินเข้าไปกำแพง
พวกผมทำอะไรคุณ
ไป คุณ
พวกผมทำอะไรคุณตอบมา
ไม่ทำอะไร
แค่คุกเข่าไว้
ตอบผม
ไปเดินเข้าไป
คุกเข่าไว้
ตอบผมพวกผมทำอะไรคุณ
ผมมีสิทธิ์ที่จะไปแจ้ง
พวกผมทำอะไรคุณ
จะถามผม
พวกผมทำอะไรคุณ
ไอเวนเพื่อเกาะก็มี
สั่งให้คุณออกไปจากพื้นที่มันไม่เกี่ยวกับคุณคุณจะเข้ามา
แล้วพวกผมทำอะไรคุณยัง
ไม่ได้ทำอะไรแต่คุณขัดคำสั่งของเจ้าที่คุกเข่าลง
คุกเข่าไว้
ผมก็ออกมาแล้วผมมาคุยกับเพื่อนตรงเนี้ย
ไป
คุณไม่ได้กั้นเขตไว้นี่ว่าตรงไหนคุณกั้นเขตหรือเปล่า
คุกเข่าลงไปผมจะ
คุณกั้นเขตหรือเปล่า
ไม่พูด
ให้คุกเข่าไว้
คุณพูดให้ผมฟังก่อนคุณตอบผมแล้วผมจะคุกเข่า
เวนเอ้ยพวกฉันก็ออกมาตรงนี้ไงวะนายก็ตามมา
เออ ไม่ได้บอกว่าให้ออกไกลแค่ไหนเนี่ยกั้นเขตยังอ่ะ
แต่พวกแกวะ
คุณเห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ไหมคุณน่าจะเห็นนะ
ทำงานไม่มีเหตุผลว่ะแม่ง
เออ
คุกเข่าไปแล้วช่างแม่ง
พวกเราก็ปฏิบัติงานกันอยู่รถก็ต้อง2-3 คันเปิดไฟคุณมองไม่เห็นหรือไงฮะ
อ่ะแล้วผมออกมาแล้วเปล่า ผมออกมาหรือยัง
ไม่อยู่เสียง
ปืนก็มีเหมือนกลัวอะไรสักอย่าง
คุกเข่าลงไปซะ จะไม่มีอะไรเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
แล้วคุณอธิบายผมหรือยังที่ผมถามอ่ะ
คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะต้องรู้หรอกนะผมแค่บอกให้คุณออกไปก็คือออกไปคุณกำลังขัดขวางการทำงานของเจ้าที่ผม
เอา ผมยังขัดขวางอะไรผมขัดขวางอะไร
เตือนครั้งที่หนึ่งคุณไม่ออกผมเตือนครั้งที่สองคุณไม่ออก
ผมขัดขวางอะไรคุณไปทำหน้าที่ของคุณเถอะ
ผมเตือนครั้งที่สามคุณออก
ผมยังไม่ได้ขัดขวางอะไรคุณเลย
เอาละหยุดพูดไปซะ
ไม่หยุดอ่ะผมยังไม่ได้ขัดขวางอะไรคุณเลย เวรไอ้พวก
มันเรื่องไร้สาระอะไรกันเนี่ย
ฉันจะไปหาหมอว่าไม่ได้ไป ทำงานไม่มีเหตุผล เอาแต่ใจกันชิบเป่งเลย
เออ เยอะดีว่ะ ขอชมอะไรอย่าง นายแม่งเท่ว่ะแม่งสุดยอดว่ะ เวลาที่แบบว่าอยู่กันเยอะๆอย่างเงี้ยพวกนายแม่งดูเก่งว่ะ
มองหน้าผมเหรอมีอะไรปะ
มีแล้วทำไมปะ
อยากจำมันมากใช่ไหม
จำอะไร จำอะไร จำอะไรผมมองหน้าแล้วเป็นไรเกี่ยวอะไรกับจำ
ดูซะจำชัดๆนะ มองหันมามองสิ จำชัดๆนะผมเจมส์ครูซเจ้าที่เจมส์ครูซจำไว้นะ
อ่ะผมจำหน้าแล้วเกี่ยวอะไรกับจ
ถ้าอยากจะมองหน้าผมและอยากจะจำใบหน้าผมไว้ถ้าอยากมีปัญหาจำไว้นะ
ำใบหน้าอะไรครับจำใบหน้าอะไรเดี๋ยวผมมองหน้าแล้วเกี่ยวอะไรกับจำครับ ฮะผมมองหน้าแล้วเกี่ยวอะไรกับจำครับ ตอบผมด้วยครับผมมองหน้าแล้วเกี่ยวอะไรกับจำครับ
ถ้ามองหน้าผมแล้วคุณไม่อยากจะจดจำหน้าผมว่าเป็นใครจากที่ไหนแล้วผมจะคิดว่ายังไงล่ะ
เอาผมมองหน้าไม่ได้เหรอให้ผมมองอะไรมองเท้าเปล่า
ก็ได้ไงผมก็ให้มองแล้วนี่ไงมอง
มองเท้าเปล่าหน้าคุณกับเท้าก็คล้ายๆกันนะ
ก็มองไปสิ ก็มองไปสิ
หน้าคุณกับเท้าก็คล้ายๆกันนะไม่ต่างกันเลย
มองไปสิ
หน้าคุณกับเท้าก็คล้ายๆกันนะ
เอ้ย
จำไว้นะใบหน้านี้เนี่ย จำไว้ดี
ทำไมแล้วเกี่ยวอะไรกับจำผมมองหน้าแล้วเกี่ยวกับจำทำไมผมต้องจำอ่ะหน้าโหลๆอย่างคุณทำไมผมต้องจำอ่ะ
จำไว้นะ
แล้วทำไมผมต้องจำหน้าโหลๆอย่างคุณด้วยอ่ะ แน่จริงปลดกุญแจมือดิ
เอาระบบได้ไม่ต้องห่วงหรอก
แน่จริงปลดกุญแจมือดิตอนนี้เลย
ไม่มีความ
ไอ้ก็ปลดอยู่วะฉันไม่มีความผิดไหมอ่ะ ใส่กุญแจมือไหมวะ
เออ งั้นจะใส่กุญแจมือไว้เพื่อ
เรียบร้อยแล้วเจ้าที่
โคตรฟอแล้วครับคนเนี้ย
โอเคปล่อยตัวเข้าไปเลย
ปากว่าอะไรของแกฉันมีสิทธิของฉันปลดด้วย
ปลดกุญแจเบอร์สี่ท็อปไปโก้รอเวแล้ว
กลับกันดีๆนะครับระวังตัวกันด้วยล่ะ
Have a good day นะหนุ่มๆ
ปาก
อะไรน่ะฮะ
โอ๊ยอ้าว อะไรวะเนี่ยเดินชนเฉยเลย เมื่อกี้ฉันเพิ่งขับออกมาเว้ยพวกก็เรียกฉันถามว่า ใครบอกว่าฉันขับเร็วใช่ไหมแล้วก็ใส่หน้ากากฉันบอกผมขับเร็วตรงไหนผมออกมา47เมื่อกี้บอกว่ามีคนบอกว่าคุณขับเร็วบอกไหนหลักฐานที่คุณวัดแล้วบอกอ่ะอย่างนั้นเราเขียนใบสั่งแค่ว่าขับเร็วพออ้าวพอฉันถามมาหลักฐานอยู่ไหนหลักฐานไหนว่าฉันขับเร็วพวกบอกว่ามีคนบอกมาเอ้า มีคนบอกมาเวเนย
เวพวกมันดัก
เออ
ซุ่มดูแถวหน้าอู่รอ
ใช่บอกว่ามีคนบอกว่าขับเร็วแล้วบอกว่าอ้าวไหนหลักฐานไหนหลักฐานที่บอกว่าวัดมาว่าผมขับเร็วบอกว่าไม่มีเพราะว่ามีคนบอกมาแล้วจะมายัดข้อหาใส่ฉัน ฉันก็สวดยับไปตรงเมื่อกี้ บอกว่าเรียกให้ฉันจอดแล้ว
มันให้ไปสั่งฉันมาไว้พวก
ไม่คิดว่านายมานายจะโจรด้วยฮะ
มันให้ไปสั่งฉันมาฉันก็เลยฉีกแล้วโยนทิ้งไปแล้วอ่ะ